สวัสดีค่ะ จะไปไหนคะ วันนี้จะไปไหนกันคะ อ้าวไม่ตอบ
อ้าวสวัสดีครับ
จะไปไหนกันคะ
วันนี้กี่โมงแล้วตอนนี้
5 ทุ่ม
ตอนนี้จะ5 ทุ่มแล้วเรากำลังจะเดินทางไป พังงาเขาหลักครับ ที่แรกของเรา คาลิม่า รีสอร์ท
มีเด็กไปด้วยเหรอคะ ค่ะ เดี๋ยวยังไงเรามาดูนะคะ ว่าเราจะเดินทางกี่ชั่วโมง
ถึงใช่เพราะตอนนี้5 ทุ่มแล้วเดี๋ยวเราจะถึงพรุ่งนี้เช้ากี่โมง
ตอนนี้ตี 5แล้วนะคะ มาอยู่ที่ไหนแล้วเนี่ย นู่นระนอง หมอกเยอะมาก มองออกไหม จริงๆมันหมอกเยอะมากเลยนะ มองในกล้องมันมองไม่ค่อยออกแต่จริงคือหมอกเยอะมากขับ ยากมากเลย มองไม่เห็น สวย
เป็นไงครับ
หมอกทั้งเมืองเลย อันนี้อีกนานไหมคะว่าเราจะถึงจุดหมายปลายทาง
อีกประมาณชั่วโมงนิดๆครับก็น่าถึง เขาหลักละ จริงๆแล้วเราน่าถึงนานแล้วล่ะแต่ว่าถนน ตรงนี้จะเป็นถนน2 เลนนะครับมันจะคดเคี้ยว ขึ้นมันไม่ได้ขึ้นเขามันวิ่งเหมือนวิ่งเลียบเขาไปเรื่อยๆมันจะทำความเร็ว ได้ไม่มากก็เลยจะใช้เวลาหน่อยเพราะจริงๆระยะทางแค่ไม่กี่กิโลหรอก แต่มันจะเป็นอย่างนี้เห็นไหมฮะเนี่ยนะถนน2 เลนสวนกันซึ่งมันก็จะลำบากทำความเร็วได้ช้าหน่อย
สัตว์ เดี๋ยวเราจะลองร้านนี้ดูนะคะ ทางผ่านเลยยูเทิร์นมา
โอเค หุยคนรอคิว
ดูใน Google Map ชื่อทับทิมติ่มซำใช่ไหม ไม่รู้น่าจะใช่ร้านเดียวกัน
ได้แล้วครับนี่ครับ ติ่มซำ
สั่งน้ำมาสองอย่างนะคะ บวยโซดาคนหรือยังต้องคนก่อน
เป็นไงบ้าง
<laughs> เปรี้ยว
เป็นไง แหวะ
เปรี้ยวไงเขาไม่ชอบเด็กไม่ชอบ
เป็นไงครับเปรี้ยวเหรอคะแล้วลองชิมอันนี้ค่ะ
อันนี้ชานม
อันนี้ชานม ลองดูดิ อันนั้นเป็นไงบ้างอันนั้นบอกก่อนบอกก่อนเป็นไงบ้าง
เปรี้ยวมาก
แล้วอันนี้ค่ะชิมอันนี้ดู
รสเหมือนฉับไว้หน่อยๆแต่เปรี้ยว
งั้นเฉาก๊วยแต่ปีอันไม่ต้อง อ๋อ
อันนี้อร่อย
อันนี้เป็นไงบ้าง
อันนี้อร่อย
เยี่ยมอร่อยทำมือไงทำมือให้กล้องดูด้วย
ขนาดนี้นะ
ขอน้ำนี้ อันนี้เปรี้ยวๆให้แบบปีไป อร่อยไหมคะแบบปี
อร่อย
สดชื่นนะ
ชื่อ
ปูอัดให้ไพบุญหน่อยค่ะ อาจจะ
อ่ะ เอาไปเลยจิ้มไปเลยจิ้มเลยจิ้มไปเลย จุบไปเลย
เอาละอันได้นี่คืออะไรอ่ะ
หมูสับค่ะ
กลิ่นมัน
อืม
ผมไม่ชอบกินหมูสับ
อืม ดูชิมก่อนนะ อืม
เป็นไงคะไพบุญ อร่อยไหม
อร่อย
คะ
นี่คือลูกชิ้นปลา เราจะกินลูกชิ้นปลา
เปล่าก่อนเปล่าก่อน เป็นไงรสชาติ
อร่อย
อืม
ต่อไป
อันนี้อะไรคะเนี่ยอันนี้อะไร
ของโปรดหนูใช่ไหมคะ
แตงกวา
อันนี้ของโปรดเหรอ
โชว์หน่อยสิโชว์หน่อยสิ
อร่อย
อร่อย
หมดแล้ว ไพบุญหม่ำหมดยังคะ
เอาหมดแล้ว
หมดแล
อยาก้
ว
หมดแล้วค่ะ
เดี๋ยวเราจะไปต่อกันใช่ไหมคะ
ที่ไหนคะจะไปที่ไหน
เกาะศรีราชา
โอ้เสียงรถดังมาก
เกาะศรีราชา
เกาะศรีราชาไหน เอาบอกให้คุณสิคะไปที่ไหนนะ
คาลิมารีสอร์ท
บอกมาทีบอกมาตั้งนานแล้วเนี่ย
ถึงแล้วค่ะ
ถึงแล้วค่ะตอนนี้
คาริน่ารีสอร์ทแล้วจอดหาที่จอดก่อน
ลิมา เราก็จะหาที่จอดรถเพราะตอนนี้คนเยอะมากเลยถึงแล้วนะคะลิมารีสอร์ท นี่ค่ะตอนนี้เราก็จะมาเช็คอินกันนะคะ
ไปเช็คอินใช่ไหมคะ
นี่ค่ะ
ที่ไหนนะคะหันมาบอกอีกทีสิคะ
คาลิมารีสอร์ทเขาหลัก
ค่ะ ขอบคุณค่ะ น้ำอัญชันค่ะแก้วนั้นสำหรับเด็กค่ะไหนชิมสิคะ เป็นไงบ้างคะ
หวาน หวานนิด
นี่ชอบไหมอะคะ
ตรงนี้ลูกค้าพายคายักเล่นได้ครับ
อ๋อ
อันนี้ผมพาไปดูทางไปหาดครับผม
ถ้าคุณพายเรือเปล่า
เรามาถึงแล้วนะคะ มาดูซิคะว่าห้องเราเลขอะไรคะไพบูลย์ นี่ ห้องอะไรคะ
007ค่ะ
6106ค่ะ <laughs> เป็นยังไงบ้างคะไหนดูซิในห้องมีอะไรคะ
610 แล้วก็จะมี
เข้ามาทางด้านซ้ายมือ
กระจกค่ะกับอะไรอะ
แป๊บนึงนะคะ เดี๋ยวลองเปิดไฟดูก่อน ตรงนี้เป็นบาร์
เป็นบาร์ค่ะ
ค่ะ มีชากาแฟ
ใช่ค่ะ
ค่ะ นี่เป็นตู้เย็น ตู้เย็นใหญ่ด้วย
ไม่ใหญ่
นี่ค่ะ
แต่ดูซิไม่
<laughs> มีน้ำเปล่าให้2ขวดนะคะ
มีเลย ไม่ใช่ มาดูห้องน้ำกันเถอะค่ะ
ตรงนี้นะคะ ผ้ากันเปื้อน
มีอะไรอ่างอาบน้ำ
อ่างอาบน้ำค่ะ อันนี้เป็นห้องอะไรนะคะ เป็นห้องไทยอะไรคะ Pool Suite
เฮ้ยสีทูเลยค่ะ
ค่ะ
ใช่เลยค่ะก็จะเป็นแบบว่าไม่ใช่
อันนั้นเป็น shower
shower แบบว่าเป็นฝักบัวค่ะ
ค่ะ
อันนี้ก็เป็น โถส้วม
<laughs> ชักโครกค่ะ ใช่เลย มาค่ะ อันนี้เป็นตู้เซฟนะคะ
ตู้เสื้อผ้าอันนี้ตู้เสื้อผ้า
ตู้เซฟค่ะ โดยเสื้อผ้าข้างบน
ตู้เสื้อผ้านะคะอันนี้เป็นร่ม
ค่ะ ออกมาค่ะไม่จับ
ค่ะ
ไม่จับค่ะ
แล้วก็นี่ค่ะ กิโล อันนี้ก็รองเท้าไว้เปลี่ยนได้นะคะ
ไหนมา ค่ะมาดูทาง
อันนี้ ก็คือตู้เซฟไป ไปดูนี่ดีกว่า
ตรงด้านนี้นะคะเป็น
ตรงนี้ค่ะตรงนี้
โต๊ะ
โต๊ะ
หนังสือ
ตัวหนังสือเหมือนเราไว้อ่านหนังสือโต๊ะเรียนได้นะคะ
ค่ะ
และนี้ก็ คือเป็นแบบว่าที่วางกระเป๋าเขาเก็บให้ค่ะ
ค่ะ
และไปดูตรงนี้กันดีกว่า อันนี้ก็จะเป็นผ้านะคะสองผืนอันนี้ก็ อันนี้ก็เป็นเตียงเนาะ
อย่าเพิ่งขึ้นนะคะ
นุ่มมาก
<laughs>
นุ่มมากเลยนุ่มมากเลยนะเตียงนอน
เป็นเตียงใหญ่ไหมคะ
แล้วก็มาดูตรงนี้กันค่ะ
ข้างนอกเป็นสระใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะเดี๋ยวเปิดให้ดูนะคะ นี่ค่ะ นี่เลยแล้วเขาก็มีตรงนี้ให้ด้วยค่ะ นี่
นี่ต้องเปิดอย่างนี้ค่ะ อ้าว
แล้วเราก็มีตรงนี้ค่ะ
ผิดทาง
ให้
นี่เป็นสระอยู่ด้านนอกนะคะ
นี่ค่ะแล้วก็ คุณพ่อคุณแม่อาจจะนั่งให้ดูเด็กๆว่ายน้ำได้
นี
แต่จ่ริงๆมัน
<laughs> จริงๆอะไรคะตรงนี้มีโซฟานะคะ
มีได้เลยนะ เป็นโซฟา ที่โซฟาแต่ไม่มีทีวีค่ะ
นี่ไงคะทีวีอยู่ตรงนี้
ค่ะที่ตรงนี้
นู่น
เป็นค่ะ ตรงนี้ค่ะ เครื่องบิน เป็นที่โทรหาใครก็ได้
กดไป reception เลขอะไรคะเลข0
รู้สึกค่ะ
เอาไปรุ่น
ใครบุญมาเล่นไหมคะ
มาเลยครับ
มาถึงแล้ว
นี่ครับ อันนี้ก็จะเป็นจุดลานกีฬานะจ๊ะ
มีเปตองด้วยนะคะ
ลานกิจกรรม มีเปตอง
ยิงธนู
ยิงธนู
วอลเล่
พายเรือ คายักล่องแพ
แม่จ๋าไปอ่ะ
จะมีบริการอยู่ในนี้ทั้งหมดนะครับรับรอง
อยากเล่นเลยคะเดินไปได้เลย
ค่ะ
เด็กๆผู้ใหญ่วัยรุ่น ทุกอย่างมาจบที่นี่แน่นอนครับ มีกิจกรรมให้ทำระหว่างวันแน่นอนครับ ไม่ต้องออกไปไหนเลย ใช้ชีวิตอยู่ในนี้ได้สบาย ไปครับ แล้วเราก็เล็งไปที่เป้านะครับ แล้วก็ปล่อย
โอ้โหอาสอนพลอยเบิร์บ้างค่ะ
ยิงอะไร
ยิงอะไรนะอาสอนพลอยเบิร์บ้างค่ะ
จับตรงนี้นะครับ นี่ครับ มือขวาจับนะครับ มือขวาจับนี้นะครับ จับยังครับ จับนี้ไว้แน่นๆนะครับ อันนี้ปล่อยครับ อันนี้ ปึ๊บ อันนี้ไว้ตรงกลางนี่นะครับ อันนิ้วเกี่ยวไว้ นี่จับนี้ไว้ หนีบนี้ไว้ หนีบไว้แน่นๆนะครับ แล้วก็เล็งไปที่เป้านะครับ แล้วก็ปล่อยนี้ ปล่อยมือนี้เลยนะ 1 2 3 ปล่อย โอเค
มันแล้วได้ เมื่อก่อนเขาจะโป๊ะไปเลย
ใช่ครับ โอ้โห นะ โอ้โห เสิร์ฟเก่งมาก รับไม่ทันเลย
ทีมชาตินะเนี่ย
โอ้โห
<chuckles> โอ้โหอุ๊ยเมื่อกี้เสิร์ฟดีจริงด้วย
สุดยอด
โอ้โหเสิร์ฟเก่ง <chuckles>
ได้เลยลูก
นี่เมื่อกี้เราข้ามสะพานมาแล้วนะคะ ลืมถ่ายนู่นสะพานตรงนู้น นี่ ตอนนี้เรากำลังจะเดินไปที่ทะเลแล้วป๊อปปี้รอด้วย
บอลกระดักยักษ์
ไหนอะ
นี่
อ๋อนี่ ไพบูลย์เริ่มเล่นเลยเหรอคะ ไม่ร้อนเหรอ นี่ตักหายไปอันนึงแล้วใช่ไหมล่ะ
ใช่ค่ะใช่ ที่มันไม่ใช่ที่แต่มันคือที่ทำผม
เหรอคะ
ที่ลอย นี่
ก่อนนะคะ เพราะว่าในข้างนอก
มันแดดมันร้อน
แดดมันแรงไม่มีที่นั่ง
แต่ ฉันมัน
ที่สระเด็กเดี๋ยวตอนเย็นๆเราจะเล่นสระเด็กค่อยออกไปอีกทีนึงเนาะ
โอ๊ย ใช่โอ๊ย
บ๊ายบาย
ไป
ชอบไหมไพบูลย์ชอบไหมคะสระกว้างไหม
ชอบ
กระโดดเลยไพบูลย์กระโดดเลย หนูลอยได้ยัง
หนูลอยได้แล้ว
ไหนโชว์ skill หน่อย หมุนตัวรอบตัว หมุนรอบตัว โอ้โห
โอเคไม่ต้องกลัวกางแขนไว้ถ้าไม่รู้กางแขนอย่างนี้เลยมันก็มาให้มันแขนมันก็ยังไงก็ไม่จม
อาหารที่เราสั่งมาแล้วนะคะ
มาแล้วนี่
เมื่อกี้ฝนตกเลยออกมาช้าเลย ยังดีว่ามีโต๊ะเนาะ
ใช่ตอนนี้
ดีเลยค่ะ
เมื่อกี้หนูดูอะไรคะเมื่อกี้ไพบุญ
ฝนหยุดละ เขามีโชว์อะไร
เขาไม่เชื่อ
พวงไฟปะกระบองไฟ
ลง
สวยไหมคะ
มีแบบว่าระเบิดขึ้นไปข้างบนอ่ะ
โอ้โฮ
โอ้โหระเบิดขึ้นข้างบนเลยเหรอ
ข้างบน
อืม
นี่ระหว่างเรารออาหารเราก็ดูพวงไฟไปด้วย พอดีอาหารมาพอดี วันนี้สั่ง
อ่าฮะ
2จานก่อน อันนี้อะไรคะ รู้สึกจะเป็นสเต็กปลากระพงขาวกับ
อือฮึ
พาสต้าซอสมะม่วง
อ่ะชิมดิ
อันเนี้ยพลอยบุญชิมปลาได้แต่ตรงนั้นนะอาจจะชิมไม่ได้หรอก
อ่ะชิมปลาได้ไหมคะ
ใส่จานแบ่งให้พลอยบุญค่ะเดี๋ยวอย่าให้มันโดนซอสเยอะ พลอยบุญลองชิมดูนะคะปลากระพงขาวอร่อยป่ะปาปีลองชิมซิอร่อยไหมคะ
ให้ไปลองชิมดิ
ชิมมะม่วง
ชิมมะม่วงเหรอ
เอ๊ะ อร่อย แล้วเราก็จะชิมมะม่วงกัน
ค่ะ
อืมอร่อยมาก อร่อยนะ
<laughs> อันนี้ก็เป็น signature เหมือนกัน เป็นพาสต้า เส้นดำกับปลาเนื้อปลากระพงขาวเหมือนกันจะมีรสเผ็ดนิดๆ
นี่นะ โอเค
ปะปี้อาจารย์แบ่งสิคะ อาจารย์แบ่งมาลองสินู่นไง อร่อยไหม
อืมอร่อยไม่เผ็ดมากนะมีกลิ่นมะกอกมีกลิ่น มะกอกมะกอกดำเนี่ยนี่ นี่ไง
อืม
อร่อยครับ แล้วก็เนื้อปลานะ บอกเลยว่าสดครับ
วันนี้นะคะบรรยากาศก็จะพิเศษเพราะเป็นวันอะไรคะ
เป็นวาเลนไท
อ๋อ
น์
ลูกค้าก็จะเยอะเนาะ
วันแห่งความรัก
ลูกค้าชาวต่างชาติก็เยอะเนาะวันนี้
อือหือ อืม
อร่อยไหมคะ
บาง
สวัสดีจ้ะแต่เช้า
ไม่เช้าแล้วค่ะ
เรามา นี่กี่โมงแล้วเนี่ย8 โมงกว่าละ
ไม่เช้าแล้วค่ะ
เรามาทานอาหารเช้ากันครับ ที่ห้องอาหารของโรงแรมนะครับนี่ด้านนี้นะครับ เดี๋ยวเราไปดูรายอาหารกัน ว่าจะเยี่ยมยอดแสนอร่อยกันไหม
อ่าได้อาหารแล้วถ่ายรูปเสร็จแล้วนะ
โอเค ได้อาหารแล้วจ้า
คะน้ำให้พายบุญหน่อยค่ะ
ชานม
อร่อยไหมคะชานม
หวานมันกลมกล่อม
นี่มีลายคือคนเยอะมากเราก็เลยเกรงใจไม่อยากถ่ายอันนี้ขนมจีน
อันนี้นะครับขนมจีน
ของแม่เองมีอะไรคะแม่ข้าวต้มโจ๊กเหรอ
โจ๊ก ข้าวต้ม โจ๊กข้าวต้ม <laughs> ครึ่ง
ผลไม้
ผลไม้
โยเกิร์ตของเบบี
ขนม
เบเกอรี่ก็มีนะคะไว้ไปดูในรูปเนาะ
ก็โยเกิร์ต
โดนัทเด้งๆมันเห็นไหมเนี่ย
มา
ก็โยเกิร์ต
เนี่ยค่ะ egg Benedict แล้วก็แฮมชีสอะไร
แล้วก็ ชุดเอเวเนตสลัด
ไข่บนอร่อยไหมคะ
กาแฟ
ไข่
ถือว่าเละไปแล้ว
แต่ว่าเละไปแล้วนะคะ
นี่ขอกินด้วยการชิม ขนมปังก่อน ดูนะ นุ่มๆ
<laughs> ขอจิบกาแฟหน่อย
ไข่ก็ไข่ตรงกลางสีแดงก็จะ เป็นแบบว่าเยิ้มๆ
ไข่ตรงกลางแล้วมีเยิ้มๆอันไหนทำไข่เยิ้มๆให้ดูหน่อยไหมคะ ตักไข่เยิ้มๆให้ดูหน่อยสิคะ วันนี้จริงๆอ่ะ ไฟดับเนาะ
หม้อแปลงระเบิด
เหรอ
ข้างหน้าโรงแรม
ทุกคนก็เลยแบบว่าออกมาจากห้องเพื่อมาทานอาหารคือแบบคนก็จะเยอะนิดนึงเมื่อกี้ตอนไฟไม่มาก็จะวุ่นวายนิดนึงเพราะว่าหลายอย่างพอไม่มีไฟก็ทำไม่ได้
นี่ค่ะวันนี้นะคะเราก็จะ มาที่ขับกันค่ะ
ทานข้าวเสร็จแล้วใช่ไหมคะ
แล้วก็จะมา ขับกันเดี๋ยวเราจะไปดูข้างในกันนะคะว่ามีอะไรบ้าง
ข้างในมีอะไรคะเนี่ยข้างใน
มี ของเล่นอย่างเดียว
โอเค เสร็จแล้วจ้ะในที่สุดเราก็เช็คเอาท์เรียบร้อย แล้วเดี๋ยวเราไปอีกที่หนึ่งนะครับ แต่ตอนนี้ดูนะ เช็คเอาท์ปุ๊บดูฟ้า ดูฟ้าเป็นไง ครึ้มคล้ำ เหมือนฝนจะตกแต่ยังไม่ตก อากาศร้อน แต่ว่าเดี๋ยวเราเช็คเอาท์เรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวเราไปอีกที่หนึ่งครับ เดี๋ยวเราไปดูกันว่าเราไปที่ไหนกัน อีกที่หนึ่ง
คนนั้นนะคะจะไปไหมเนี่ยนะคนนั้นนะดูไม่ค่อยอยากไปเลย
คนนั้นน่ะเฮ้ยเฮ้ย กลับไปอีกที่หนึ่งค่ะ
บ๊ายบาย
บ๊ายบายก่อนบ๊ายบายก่อน